สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงแบบแยกเพศ ตามการดูดวงแบบญี่ปุ่น เพื่อทำความรู้จักกับลักษณะนิสัยของหนุ่มๆราศีต่างๆ และเพื่อพิชิตใจหนุ่มแต่ละราศีว่าต้องทำยังไง มาฟังกันนะคะ ราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มกราคมผู้ชายราศีมีน เป็นผู้ชายอ่อนไหว ที่มักปล่อยให้ตัวเองเผลอใจไปกับอารมณ์ที่อ่อนไหว เขาสามารถนอนหลับสนิททั้งคืน อารมณ์ดีๆที่ทำงาน แต่อยู่ๆดันอารมณ์เสียขึ้นมา เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจอะไรง่ายๆ และไม่ยอมเข้าใจอะไรง่ายๆ หากสังเกตดูเขาดีๆ คุณถึงจะสามารถอ่านออกว่า ตอนนี้เขามีมูดหรืออารมณ์แบบไหน เขาเป็นคนช่างคิดทำงานได้ดี และได้ผลสำเร็จที่ดีในการงาน ตอนที่เขาทำตัวปกติ มักจะหมายความว่าเขากำลังจับผิดชาวบ้านอยู่ แต่เขาจะไม่พูด เขาสามารถอย่างรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร และบอกคุณด้วยว่าคุณคิดอะไรอยู่ เขาเป็นคนที่มีความจำดีเป็นเลิศ ไม่ว่าเรื่องที่เขาโกรธ หรือเรื่องของคนที่เขารัก ความลับในใจของเขาสำคัญและมีค่ากับเขามากเขาจะไม่มีวันบอกให้คุณรู้ความลับของเขาได้ เขาไม่ใช่คนทะเยอทะยาน บ่อยครั้งไม่ค่อยใส่ใจ หรือระวัง ตำแหน่งหรือจุดยืนของเขาในสังคม ความร่ำรวยไม่สามารถดึงความสนใจของเขาได้ เขาไม่ใช่คนโลภ และคิดว่าเงินทองนั้นไม่จีรัง บางครั้งดูเหมือนเขาไม่วางแผนพร้อมสำหรับอนาคต เขาไม่ชอบฝ่าฟันแบบเอาเป็นเอาตายแต่ชอบไหลตามน้ำแบบสบายๆ เพราะว่าเขาชอบเลือกที่ลื่นไหลเรียบง่าย ทำให้อนาคตของเขาไม่ค่อยมีความแน่นอนเท่าที่ควร หนุ่มราศีนี้ติดขี้เกียจนิดๆ แต่กลับเป็นส่วนหนึ่งที่น่ารักของเขา เขาไม่ชอบระเบียบและกฎเกณฑ์ เขาไม่ดูถูกคนอื่น หนุ่มสุภาพอารมณ์ดีที่ก้าวร้าวหากโกรธขึ้นมาก เขาชอบความคิดที่ดีเขาอยู่ในโลกที่สวยงามห้อมล้อมด้วยคนดีๆ หากเขาพบว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นจริง เขาจะกลับไปอยู่ในโลกของตัวเอง เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของหนุ่มราศีนี้คือ เขาแหย่คุณและทำให้มันตลกได้พร้อมๆกัน แม้ตอนเขากำลังเศร้า เขาก็ยังทำหน้าทะเล้นได้ เจอแบบนี้บอกยากหน่อยว่ากำลังโกรธหรือกำลังหดหู่ เขาชอบเก็บความรู้สึกตัวเอง แต่ช่วยคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เหงาและต้องการเพื่อน เขาจะเป็นทุกอย่างที่คุณอยากให้เป็น และเป็นทุกอย่างที่คุณไม่อยากให้เป็น เขาสามารถมีโอกาสสำเร็จพอๆกับทำล้มเหลว เขาสามารถตั้งมั่นที่จะทำงานให้ดีสำเร็จได้ และเขามักจะหมดความใส่ใจระหว่างทาง เพราะคิดว่าอันอื่นสำคัญกว่า นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาพลาดโอกาสดีๆ เขาเป็นคนมีความสุขและความพอใจในตัวเอง สิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญไม่ใช่คำว่ารัก แต่เป็นความมั่นคง หรือเป็นจุดยืนที่แน่นอน ในชีวิตมากกว่า เขามีความรักมากมายให้กับคุณเสมอ เป็นนักพูดที่เก่ง ผู้ฟังที่ดี เขามีครบ ตอนเขาอยู่กับคุณ เขาอยากมีความสุข สนุกสนาน เขาเข้าใจความรู้สึกของคู่ครองหรือหุ้นส่วนของเขาได้ดี เขาชอบการพักผ่อนหรือลาพักนานๆ บ่อยครั้งชอบอยู่คนเดียว หากเขาต้องการอยู่คนเดียวอย่ารบกวนเขาจะดีกว่า คนอ่อนไหวที่ชอบความสงบ ขี้อายหน่อยๆ เสียใจง่าย เขาต้องการรู้สึกว่าเขามีคุณค่าตอนโมโห เขาอาจเป็นคนเสียงดังโวยวาย แต่เมื่อสงบลงแล้ว ก็จะกลายเป็นคนน่าระรื่นคนเดิมอีกครั้ง เขาไม่ใช่หนุ่มขี้อิจฉา ไม่หึงหวง หากรู้สึกอย่างนั้น เขาจะซ่อนมันไว้ เขาจะเป็นคนมีเพื่อนทั้งหญิงและชาย เป็นคนแคร์เพื่อน มีเพื่อนมาก หากคุณอิจฉาคนคนนี้ เขาไม่คบคุณแน่ เขาชอบของสวยงาม หากสาวสวยเดินผ่าน ก็หันไปมองแน่นอน หากคุณเป็นแฟน อย่าโกรธหรือหึงหวงไปเลย ให้มองไปเถอะ ยามเมื่อเขาเหงาหรือเศร้าใจ อยู่ใกล้ๆคอยปลอบหน่อย เขาไม่ชอบฟังคำแนะนำของคนอื่น ถ้าหากให้เขาทำตามคุณหรือฟังคุณ ก็ต้องทำตัวคุณเองให้เป็นแบบอย่างของเขาเสียก่อน หนุ่มราศีนี้ชอบผู้หญิงร่าเริง เขาเชื่อใจคนที่เขารัก การทำดีกับเขาก็อย่าทำจนเกินเสียนิสัยล่ะ คุณต้องรู้ตัวเองว่าคุณก็มีค่าเหมือนกัน อย่าทำเหมือนเขาพิเศษเพียงคนเดียว คุณเองก็พิเศษเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงแบบแยกเพศตามการดูดวงแบบญี่ปุ่น เพื่อทำความรู้จักกับลักษณะนิสัยของสาวๆราศีต่างๆ และเพื่อพิชิตใจสาวๆแต่ละราศีว่าต้องทำยังไง มาฟังกันนะคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม สาวที่ชอบอยู่ในโลกของความฝันมากกว่าโลกของความเป็นจริง เธออ่อนแอและอ่อนไหวในเรื่องของความรัก เธออาจร้องไห้เพราะเพื่อนเธอเลิกกับแฟน และเธอจะดีใจเนื้อเต้นหากเพื่อนเธอมีแฟนใหม่ ทั้งหล่อทั้งรวย ทั้งๆที่มันไม่เกี่ยวกับเธอเลย คุณอาจงงถ้าเห็นเธออยู่ๆกลายเป็นคนเขินง่ายหรือขี้อาย ตอนเธอมีความรัก ถ้าเป็นแบบนี้สงสัยจะเป็นสาวราศีมึนๆแหง เธอเป็นคนรักสัตว์ตัวเล็กๆ และสามารถฝึกสัตว์ได้ดีทีเดียว เธอเป็นคนมีสัมผัสที่หก และมักเดาเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้อย่างเหลือเชื่อ เกิดมาเป็นอย่างนี้เองแหละ แม้เธอจะมีสัมผัสพิเศษนี้ เธอไม่สามารถอย่างรู้ว่าจะเลือกคู่อย่างไรได้ หรือเลือกคนแบบไหนดี เธอบอกไม่ได้ว่าหนุ่มที่เธอเจอเป็นแบบรักจริงหรือแบบเอาไว้เล่นๆ เธอชอบเลือกและซื้อเสื้อผ้าของเธอเอง เธอชอบแต่งตัวน่ารักและทำตัวให้ดูน่ารัก สาวราศีมีนค่อนข้างน่ารักและมีผิวสวย มีมือเท้าที่นิ่มนวลและค่อนข้างเล็ก สาวราศีมีนชอบซื้อรองเท้าประมาณว่าจะสะสมเป็นพิพิธภัณฑ์ เธอมักเป็นสาวที่ใครๆก็หมายปอง ไม่ว่าเธอจะมีชายในดวงใจเธอหรือไม่ เธอจะไม่พยายามชนะหรือคุมผู้ชายคนไหน มันไม่อยู่ในหัวเธอด้วยซ้ำ เธอคิดว่าผู้ชายจัดการเรื่องต่างๆได้ดีกว่า และเธอจะทำให้ผู้ชายของเธอเชื่อและรู้สึกเช่นนั้นด้วย เธอเป็นคนง่ายๆ ใครอยู่ด้วยก็รู้สึกสบายๆไม่อึดอัด เธอเป็นคนมีความมั่นใจพอควร เธอจะทำให้คนอื่นที่อยู่ใกล้เธอสุขและสนุก เธอรู้วิธีเอาใจและทำให้คนที่เธอรักพอใจ หากมีอะไรผิดไป เธอจะทำว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอหรือคนที่เธอรัก เธอจะไม่ผลักดันชายที่เธอรักให้ทะเยอทะยาน แต่จะทำให้เขามีความสุขกับการเป็นเขาในปัจจุบัน เธอมีความสุขกับคุณ ในสภาวะตอนนี้ หากสาวราศีนี้มีวัยเด็กที่ไม่ดีหรือไม่ราบรื่น เธอจะไม่มีวันลืมมัน และมันจะทำให้เธอเป็นคนที่ไม่มีความสุขอย่างมาก เธอเป็นคนรู้สึกเสียใจและสงสารตัวเอง เธอมักจะสมเพชตัวเองแบบไม่รู้ตัว สาวที่อ่อนไหวต่อยาเสพติดหรือยานอนหลับ เมื่อเธอมีทางเลือกเดิน เธอจะไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหน หากคุณรักเธอ ยึดเธอไว้แน่นๆ เพราะเธอไม่รู้ว่าทำไปทำไม ทำอะไรต่อไปดี บุคลิกลักษณะที่ซับซ้อน คุณอาจคิดว่าเธอเป็นพวกไร้เดียงสา ไม่สามารถทำร้ายใครได้ คุณคิดผิดแล้ว หากคุณคิดว่าเธอเปราะบาง และต้องการเกราะกำบัง ก็คิดผิดอีกเช่นกัน เธอผ่านชีวิตมามาก แข็งแกร่งพอตัว สาวช่างฝันที่รักคำว่าความรัก เธอเป็นพวกซื้อของขวัญให้คนอื่น ทุกโอกาสที่ทำได้ หากเป็นงานแต่งงาน ฉลองครบรอบงานแต่งงาน เธอก็ยังอยากให้ ทั้งๆที่ไม่ค่อยรู้จักด้วยซ้ำ ระวังตัวหน่อย หากจะรักสาวราศีมีน เธอเป็นแบบหน้ามือและหลังมือ แบบก่อนกับหลังเลยทีเดียว เธอสามารถเป็นนางฟ้าหรือนางแม่มด แต่ใครล่ะจะสมบูรณ์แบบจริงไหม ส่วนใหญ่เธอจะอ่อนโยนสุภาพ เพราะงั้นชอบเสียอย่างยอมๆหน่อย เธออ่อนไหวมาก หากมีเรื่องที่เธอเสียใจประเภทร้องไห้เก่ง ร้องจนมันเป็นสายเลือดออกมาเลย เธอมีความกลัวฝังลึกข้างใน เมื่อเธอบอกว่าเธอไม่ต้องการใคร มันกลับแปลว่าเธอต้องการใครสักคนที่จะปกป้องเธอ หากเธอจะซ่อนความรู้สึกนี้ก็ต่อเมื่อเธออยากจะดื้อด้านหัวแข็งขึ้นมาเท่านั้น เธอชอบปิดความรู้สึกอ่อนแอจากคนที่เธอคิดว่าเป็นศัตรู หรือคนที่ไม่ใช่มิตร เธอไม่ชอบทำอะไรตามกฎเกณฑ์ เธอเป็นแม่บ้านและภรรยาที่ดี ถ้าคุณรู้ว่าต้องจัดการและปฏิบัติกับเธอยังไงบ้าง หนุ่มๆอยากขอเธอแต่งงาน เพราะเธอเป็นแบบผู้หญิงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเธอต้องการที่จะหวาน เธอคือนางฟ้าดีๆนี่เอง